สวัสดีครับสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์และผู้สนใจประกันรถยนต์ทุกคนนะครับวันนี้พี่เม่นจะมาแนะนำ5ปัจจัยที่จะทำให้เราซื้อประกันภัยรถยนต์ได้ในราคาประหยัดคุ้มค่าและเหมาะสมกับเราที่สุดนะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูจะช่วยเซฟเงินในกระเป๋าของเราได้อีกหลายบาทเลยทีเดียวครับ ปัจจัยแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะหาแพ็กเกจที่ถูกใจให้เราเลือกสถานที่ซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยก่อนครับสอบถามเขาว่ามี contact ไว้กับบริษัทประกันภัยไหนบ้างนะครับถ้าเป็นซ่อมห้างเราก็เช็คที่ศูนย์บริการที่เราใช้ประจำหรือเช็คเผื่อที่ศูนย์อื่นๆไว้ด้วยนะครับส่วนซ่อมอู่เราก็เช็คกับอู่ที่เราใช้ประจำเช่นเดียวกันนะครับหรือหากไม่มีก็เช็คได้ที่ wecanfix.com ครับ ที่ wecanfix.com ก็จะมีข้อมูลแล้วก็ระดับคะแนนมาตรฐานของแต่ละอู่มาให้เราพิจารณาครับการเลือกสถานที่ซ่อมก่อนก็มีความสำคัญตรงที่ถ้าหากเราต้องไปใช้บริการเคลมประกันภัยจริงๆเราก็จะมีสถานที่รองรับอย่างแน่นอนและไม่จำเป็นต้องสำรองจ่ายก่อนนะครับ โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในต่างจังหวัดยิ่งไม่ควรมองข้ามข้อนี้ไปเลยเคยมีคนที่เจอปัญหาจากการที่ไม่เช็คข้อมูลส่วนนี้ก่อนนะครับทำให้ไม่สามารถหาอู่ได้นะครับ ต้องนำรถไปซ่อมในจังหวัดข้างเคียงซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นครับ ปัจจัยที่2นะครับก็คือการเช็คราคางานใหม่และงานโอนโค้ดล่วงหน้าอย่างน้อยประมาณ 2-1 เดือนนะครับงานใหม่ก็คือการเปลี่ยนบริษัทประกันภัยใหม่เลยนะครับซึ่งอันนี้ก็ควรเช็คล่วงหน้าอย่างน้อยสัก2เดือนเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่ต้องตัดสินใจแต่ข้อมูลที่เราควรทราบก็คือปกติการซื้อประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งถ้าหากเราเปลี่ยนบริษัทประกันภัยจะต้องมีการถ่ายรูปรถด้วยนะครับแปลว่ารถของเราก็จะต้องอยู่ในสภาพพร้อมถ่ายร่องรอยต่างๆควรเคลมให้เรียบร้อยก่อนประกันหมดและประวัติเดิมที่มีอยู่กับบริษัทเก่านะครับก็จะไม่ได้โยกไปที่บริษัทใหม่แต่ที่ใหม่ก็อาจจะให้ส่วนลดประวัติดีกับเราให้มากน้อยแค่ไหนแต่ละบริษัทก็จะมีความแตกต่างกันครับ งานโอนโค้ดก็คือยังคงใช้บริการบริษัทประกันภัยเดิมอย่างต่อเนื่องนะครับแต่เปลี่ยนคนขายครับซึ่งก็สามารถทำได้เพียงบางบริษัทเท่านั้นครับและเงื่อนไขของแต่ละบริษัทก็ไม่เหมือนกันนะครับงานโอนโค้ดสามารถเช็คได้ล่วงหน้าเพียงแค่30วันก่อนที่กรมธรรม์ประกันภัยเดิมจะหมดอายุลงนะครับแล้วก็จะต้องส่งเอกสารเพื่อเช็คราคา อาจจะดูยุ่งยากสักหน่อยนะครับแต่ก็ดีตรงที่เราจะได้ข้อมูลมาเปรียบเทียบหาข้อเสนอที่ดีที่สุดอย่างรอบด้านถ้ามีเวลาพี่เม่นก็อยากแนะนำให้เช็คข้อมูลในส่วนนี้ด้วยครับ ปัจจัยข้อที่3ก็คือเราเช็คราคาประกันภัยรถยนต์จากหลายๆแหล่งครับในส่วนของเว็บไซต์เปรียบเทียบเบี้ยประกันภัยรถยนต์เนี่ยพี่เม่นจะแนะนำที่ 4 Insure เพราะว่าที่นี่เช็คราคาและขอใบเสนอราคาได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องให้ข้อมูลส่วนตัวของเราเลยนะครับ สะดวกและเป็นส่วนตัวมากๆ หรือเช็คราคาตาม community ต่างๆ ในโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งตัวแทนและนายหน้าจากหลากหลายบริษัทมาให้บริการ ส่วนนี้พี่เม่นแนะนำให้ใช้กรมธรรม์เดิมในการเช็คราคาครับ เพราะข้อมูลในกรมธรรม์เดิมมีความละเอียด และทำให้ตัวแทนและนายหน้าเสนอแพ็กเกจที่เหมาะสมกับรถของเราได้อย่างแม่นยำกว่าครับ ในส่วนของปัจจัยข้อที่ 4 ข้อมูลที่ควรจะได้มาในใบเสนอราคานะครับ ก็ควรที่จะแสดงความคุ้มครองอย่างชัดเจน คือแสดงให้เห็นว่าคุ้มครองชีวิต ร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเท่าไหร่นะครับ ความคุ้มครองทรัพย์สินของเรามีจำนวนเท่าไหร่ และความคุ้มครองคนขับและผู้โดยสารของเรามีเท่าไหร่นะครับ มีความเหมาะสมกับราคาที่เสนอมาหรือไม่ แล้วก็สามารถใช้เป็นเกณฑ์ในการเปรียบเทียบกับแพ็กเกจอื่นๆได้ดีกว่านะครับ ถ้าหากบอกมาเพียงแค่ราคาเพียงอย่างเดียวแล้วเราซื้อเลยนะครับ อาจจะได้ของถูกจริงครับ แต่มูลค่าความคุ้มครองไม่คุ้มค่าก็เป็นไปได้ครับ สุดท้ายปัจจัยข้อที่ 5 นะครับ เราควรซื้อประกันภัยรถยนต์ล่วงหน้าเพียงแค่ 1 เดือนเท่านั้นเอง เพราะเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถหาข้อมูลไว้ในมือได้อย่างครบถ้วนและรอบด้านนะครับ เนื่องมาจากงานโอนโค้ดที่เราสามารถเช็คราคาล่วงหน้าได้เพียงแค่ 30 วัน และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อประกันภัยไว้ล่วงหน้านานเกินไป จะรู้ได้อย่างไรกันนะครับว่าช่วงเวลาที่เหลืออยู่ก่อนประกันภัยเดิมจะหมด เราจะไม่เกิดอุบัติเหตุที่มีผลกระทบต่อราคาประกันภัยในปีถัดไปครับ นี่ก็เป็น 5 ปัจจัยที่จะช่วยให้เราหาประกันภัยรถยนต์ในราคาประหยัดและคุ้มค่าได้นะครับ พี่เม่นแนะนำให้ลองใช้วิธีเหล่านี้ดูครับ เราจะหาของดีราคาถูกได้อย่างแน่นอน